กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเดือนคือเก่าพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้ป้าลุงเอ้ยก็ตื่นเช้ามาแม่น้องเดือนก็เข้าไปเบิ่งคอมเมนต์เนาะหลายๆคอมเมนต์เข้าไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์ป้าลุงเอ้ย ก็ แบบ ลายดราม่าลายป้าลุงเอ้ยดราม่าอันเกี่ยวกับอันเรื่องน้าสาวหั่นแหละป้าลุง ที่เพิ่นกินยาขาโนเนาะ และมีคอมเมนต์เข้ามาว่า มีคอมเมนต์เข้ามาว่าแม่น้องเดือนนี่ชอบหับขออันอิหยัง ขอบริจาคพากันถนัดดีนะว่าซั่น แม่น้องเดือนก็คิดนะไปขอบริจาคตอนใดแม่น้องเดือนก็บ่ได้เอ่ยปากว่าขอให้คนนั้นคนนี้ซอยบ่ได้ขอให้ FC ซอยเนาะก็คือว่าให้ฟังอธิบายให้ฟังเนาะ หลายๆอย่างก็อธิบายให้ฟังรายละเอียดเดี๋ยวอันถ้าบ่อธิบายก็มาคอมเมนต์ด่าแม่น้องเดือนอีก ลงคลิปทำไมไม่อัน อะไร ยังบ่มีรายละเอียดยังจักอย่างนี่แหละเพิ่นว่าออกปะลุงเอ้ย เพิ่นว่าน่าสมเพชจังซั่นจังซี่ เพิ่นว่าพ่อผู้ใหญ่ใจดีอันโอนเงินมาให้ก็หายหัวเพิ่นว่า หลายๆเรื่อง เป็นวิธีการหาเงิน ว่าเฮานี่หาเงินแบบว่าขอรับบริจาคจากผู้ใหญ่ใจดีสร้างเรื่องมาขอเงินนี่หยังประมาณนี้ เฮาละเมื่อยนะแบบว่าคิดได้จังใดหั้นนะ ก็เป็นคลิปแรกเด้อปะลูกที่น้องเดือนออกมาตอบแบบว่าคอมเมนต์ตอบดราม่าเป็นคลิปแรกในช่องน้องเดือนแม่น้องเดือนบ่เคยแบบว่าตอบโต้ FC จักเทื่อแต่บางทีมันก็เหลือทนเนาะ ผู้ที่ฮักผู้ที่แพงเฮาก็คือ FC พี่น้องเอ้ย ผู้ที่เกลียดที่สร้างเฮาเขามาคอยเว้าคอยด่าเฮาตลอดก็คือ เอฟควงพี่น้องเอ้ยตรงๆซะ เพิ่นว่าเฮานี่หากินทางนี้เพื่อให้คนโอนให้แล้วก็เงียบหายหัวคือจังเรื่องแม่ย่าเพิ่นว่าโดนจับอันสุดท้ายพอผู้ใหญ่ใจดีช่วยก็หายหัวเอ้า สาเหตุที่เฮาบ่ได้ถ่ายต่อเนาะที่บ่ได้เว้าถึงเรื่องแม่ย่าก็คือว่ามีคอมเมนต์หลายๆแบบว่า เขามาเว้าดราม่าจังซั่นจังซี่ว่าให้เซาถ่ายแบบนี้แล้วเฮาก็เลยแบบเงียบไปเลยปะลุงเอ้ย เรื่องแม่ย่าก็คือยังคือเก่าปะลุงตอนนี้ก็ยังติดคุกยังอัน ถืออันคุกอยู่ประเทศไทยเนาะเอาตรงๆเลย แต่เฮาเซาถ่ายเซาเว้าขึ้นมาพยายามถ่ายร่าเริง ก็ว่าเฮานี่ได้เงินผู้ใหญ่ใจดีแล้วเอาไปกินหมูกระทะ ไปเที่ยวหันไปเที่ยวนี่ไปงานบุญ เอา ตั้งแต่เฮาถ่ายคลิปมาเรื่องแม่ย่าบ่หรือว่าเรื่องน้าสาวสร้างก็ดี ยังบ่มีดอกที่แบบว่าผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือมาแล้วก็เฮาก็บ่ได้ขอเนาะ ก็คือเรื่องในครอบครัวเฮาก็สามารถเคลียร์กันเองได้ปะลุงคือจังถ้าเพิ่นอยากมาก็คือเฮาก็สามารถออกเงินออกคำกันส่งมาให้เพิ่นมาได้บ่จำเป็นต้องท่าแบบถ้าผู้ใหญ่ใจดีช่วยจังเอามาได้ถ้าผู้ใหญ่ใจดีบ่ช่วยก็
มันบ่เป็นจอเด้ มันเป็นอันนี้เด้
บ่สามารถเอามาได้อิหยังประมาณนี้บ่แม่น ในครอบครัวเฮาก็บ่ได้ทุกข์ยากปานนั้นพี่น้องเอ้ย เอาตรงๆเนาะก็พอได้ใช้ได้จ่ายอยู่ดอกหาอัน จักเฮาสิว่าจั่งใด แบบฮุบกันไปทุกข์ไปยากเพิ่นว่า อันนั้นปัญหาของครอบครัวเพิ่นปะลุงเอ้ย
เขา
เพิ่นไปเนาะถ้ามีปัญหาแนวนี้เฮาก็
ว่ามันได้แล้วว่าจะว่าได้ใดเขามันได้แล้วเขาว่าเนาะ
ช่วย เอา
ว่ามันได้แล้วเขา
แล้วก็มีเพิ่นเว้าว่าเฮานี่สร้างเรื่องบ่ฮู้ว่า เป็นเรื่องจริงหรือบ่ที่กินยาฆ่าหนูเพราะว่าบ่เคยแบบ ถ่ายแบบเวลาโทรหากันบ่เคยถ่ายลงเนาะก็แม่นเพราะว่าเวลาเพิ่นโทร เข้าโทรศัพท์แม่น้องเดือน แล้วก็เวลาถ่ายคลิปโทรศัพท์แม่น้องเดือนถ่ายโทรศัพท์ของน้องเดือนบ่สามารถถ่ายกล้องหลังได้ ถ้าเวลาเฮาสิโทรจังซี่หั้นนะ แล้วกล้องหน้ามาถ่ายก็ต้องเอาหันหน้าเข้าจังซี่วะ เพื่อเบิ่งหน้าน้าสาวบ่ได้พี่น้องเอ้ยก็คือเฮาถ่ายนี่เฮายืมโทรศัพท์ของน้องเดือนถ่ายถ่ายได้แต่กล้องหน้ากล้องหลังบ่สามารถถ่ายได้
สมมุติว่าเราส่งลิงก์ไปตอนนั้น
แต่ก็บ่เป็นดอก
ว่าเฮานี่สร้างเรื่องขี้ตั๋วว่าซั่น
ส่งลิงก์ไปให้ ส่งให้เฮาเด้
เดี๋ยวสิให้เบิ่ง
เออ
แล้ว
ข้อยก็เฮ็ดบ่เป็นจักเทื่อ
ก็อยากแชร์กันนั่นเด้
เออ
ตัวมันเข้า
เฮ็ดบ่เป็นข้อยบ่ศึกษาเบิ่ง
นี่คลิปที่เฮาอันแชตกับน้าสาวเฮา เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง
แซ่เป็นสองเทื่อเนาะ
ขอโทษเด้อ
จ้างพันสองพันเนาะมันบ่เฮ็ด
ที่เฮาไปเว้าบ่ดีกับเจ้า
แม่น
เฮาบ่มีหยังเหลืออีหลี
อันนี้คืออัน คลิปที่น้าสาวเพิ่น
เฮาบ่มีเฮาก็หายก็ได้
อัดคลิปแล้วก็ขอโทษแม่ที่เพิ่นแบบเฮ็ดหยังลงไปโดยบ่ได้คิดรอบคอบเฮาก็สิบ่ได้ให้เบิ่งจบเนาะ ก็หลายๆแชตกับเฮามีแต่อัดเสียงทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย แชตนำกันตลอดคุยกันตลอด ตอนนี้อาการเพิ่นก็เลือดยังออก
เราทำงานวิทย์หนีเขาเจ้าซะก่อนเฮายังรักษาอยู่ตอนนี้เพราะเลือดเฮาออกทางปากทางดังทางตา เฮายังกลับบ่ได้เพราะเลือดเฮายังไหลออกทางตาอยู่
อันนี้คือคลิปเสียงที่คุยกับน้าสาว บ่ได้ตั๋วปะลุงเอ้ยอันนี้เป็นเรื่องจริงเนาะเรื่องแบบนี้แบบบ่มีไผสามารถแบบว่าสิมาสร้างเรื่องตั๋วเพื่อขอเงินจากซั่นจั่งซี้บ่แม่นดอก เฮาคิดบ่ได้ดอกปะลุงเอ้ยสิมาคิดมื้อนี้ต้องสร้างเรื่องแม่ย่าติดคุกอันเพื่อขอเงินจากผู้ใหญ่ใจดี มื้อนี้ต้องมีคนกินยาขาโนเพื่อขอเงินจากผู้ใหญ่ใจดีบ่แม่นพี่น้องเอ้ยถ้าเฮาคิดก็คือโอ้ยมื้อต้องเฮ็ดคอนเทนต์กินอย่างดีเนาะกินนั่นบ่กินนี่บ่อันนั้นคือเฮาคิดสร้างอันคอนเทนต์ลงคลิปปะลุงเอ้ยแต่ถ้าเรื่องแบบนี้เฮาบ่ได้คิดแต่มันเกิดขึ้นมาเองเนาะ เขามาเบิ่งครอบครัวเจ้าคือวุ่นวายแท้มีแต่เรื่อง อ้าวขนาดเจ้ายังฮู้ว่าวุ่นวายแล้วจะไปยังเจ้าคือเขามาด่าข่อยข่อยแฮงวุ่นวายกว่าเจ้า เมื่อยนำความคิดคนพี่น้องเอ้ย นี่ปะลุงเอ้ยถามน้องจันก็ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แม่นบ่จัน
แม่นป่าลุง เออ
บางคนก็ว่าอันป้าสร้างเคยอันเขาส่งแม่น้องเดือนบ่เคยปะลุงเอ้ย
เผ็ดกว่าพริกคือพริกเผา
อันนี้เป็นคลิปแต่เพิ่นอัน เล่น TikTok
เผ็ดกว่าคนเก่าก็เรานี่ไง
ตอนเพิ่นบ่ทัน ปกติเพิ่นเป็นคนร่าเริงพี่น้องเอ้ย แต่ เรื่องปัญหาหยังเฮาก็บ่ฮู้อันนี้เป็นรูปของเพิ่น
จะไปทำงานเนาะ
ไปทำงานเอาลูกไปนำแต่ว่าเรื่องตีกันบางคนก็มาคอมเมนต์ว่า ป้าสร้างแต่งโตแซ่บขนาดนี้อันมีกิ๊กบ่มีสู้บ่อิหยัง ลิ้นบ่าวบ่ผัวจังตีอิหยังประมาณอันนี้เฮาก็บ่จักนำเพิ่นบางคนก็ว่าผัวเพิ่นมีเมียน้อยบ่อันนี้เฮาบ่ฮู้นำเพิ่นปะลุงเอ้ย ฮู้แต่ว่าเพิ่นมีปัญหากันเนาะ แบบมีการลงมือกันแล้วก็ เมียกินยาฆ่าตัวตายประมาณนี้เฮาฮู้แต่เรื่องนี้แต่ว่าหลายๆเรื่องเพิ่นบ่เล่าให้ฟัง แล้วก็เรื่องนี้เรื่องศีลเพิ่นหั้นแหละปะลุงเอ้ยก็สิไปทำงานก็ คือเฮาเว้าให้ฟังเนาะ
เอาเรื่องนี้เรื่องที่มันเป็นการเข้าเงินเราให้ฟังว่าสาเหตุเนาะ
เฮาเว้าให้ฟังสาเหตุบ่แม่นว่าเฮาขอเงินเล่าเรื่องนี้เรื่องศีลมาก็เว้าให้ฟังว่าสาเหตุที่ไปทำงานเนาะมีหนี้มีสิน ไปเกิดเรื่องแบบนี้ก็ เงินบ่มีก็ต้องเป็นหนี้เป็นสินอีกก็ต้องเฮ็ดงานอีกบ่ได้ว่าขอให้ผู้ใหญ่ใจดีช่วยเด้อตอนนี้เป็นหนี้จังซั่นจังซี้บ่แม่นพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้ขอบ่ได้เอ่ยปากขอจักคำ เฮาก็บ่เข้าใจดราม่าแบบโอ้ยเว้าแบบโอ้หลายปะลุงเอ้ย หลายๆคนที่เขาไปเบิ่งเนาะบางคอมเมนต์เฮาก็จนหาบ่ได้ต้องลบออกปะลุงเอ้ย ก็ไปเบิ่งคอมเมนต์มื้อเช้านี้ป๊าดโธ่ก็คืออัน ลงคลิปไปเลยเมื่อคืนนี่ก็ไปหากินเลยบ่ได้ตอบคอมเมนต์เฮาก็ได้เบิ่งมื้อเช้านี้ เพิ่นว่าอยากเห็นภาพตอนอยู่โรงพยาบาล ไม่มีรูปถ่ายสักรูป แปลกเนาะ มีแต่เรื่องวันๆขอแต่เงินทำมาหากินมั่งเถอะ ชีวิตอย่างกับละครว่าซั่นเอ้า แล้วก็เมื่อย เมื่อยนำคอมเมนต์ อันนี้คืออยู่โรงพยาบาลเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
แม่พ่อเฮาขอโทษเด้อ ที่เฮาเคยเว้าบ่ดีกับเจ้า เฮาบ่มีทางเลือกอีหลี คันเฮาอยู่พี้เขาก็ฮ้ายก็ด่าก็ตีเฮา คันเฮาขึ้นไปหาเจ้า เจ้าก็ตัดพ่อตัดแม่ตัดลูก เฮาละบ่ฮู้สิขึ้นไปไส เฮาคิดออกว่าคันเฮาตายไปคือสิดี แต่มันก็บ่ตาย แต่มันก็ทรมาน ทรมานที่เฮาฮากออกมามีแต่เลือด
จะแจ้งพ่อบ่
โทษอีหลีที่เฮาได้ด่าได้เฮ็ดกับเจ้า
เพราะว่าตอนพอลงไปก็คือผิดกับพ่อใหญ่ปะลุงเอ้ยพ่อแม่ก็ยังความอยากหายเนาะเลือดก้อนเดียวก็ตัดทิ่มได้เพิ่นว่าเว้าให้ลูกหั้นนะ ลูกก็เครียดเพราะว่าตัดแม่ตัดลูกเนาะมันก็ไปบัดพอมีปัญหามาแล้วก็คิดอาจจะขึ้นมาบ้านก็ว่าพ่อแม่ตัดเนาะไปอยู่ผู้กับผัวตีเพิ่นก็เลย แบบ มืดเบิดหั้นนะปะลุงเอ้ยบ่มีทางออกเพิ่นก็เลยกินยาเพิ่นว่า กินเข้าไปน่ะ10เม็ด ยาขาโน10เม็ดเลยพี่น้องเอ้ยกินเข้าไป ใครแต่ว่าล้างท้องทัน ก็เพิ่นสิกินบ่ก็โทรมาหาเฮาแชทมาหาเฮาแบบผากหลานปะลุงเอ้ยผากน้องจันนี่แหละ แล้วเฮาก็แชทหาผัวเพิ่นเฮาแชทนำระหว่างสองคนลบไปลบมาก็เลยบอกผัวเพิ่นว่าเรากำลังสิกินยาขาโนให้เจ้าไปเบิ่งพอผัวไปเบิ่งเฮิงเติบแชทมาว่ากินแล้วอ่ะฉันจักสิรอดบ่รอด คืนนะเฮาก็จนบ่ได้นอนวุ่นวายทั้งคืนปะลุงเอ้ยจนบ่ได้นอน แบบห่วงนะสาวเนาะ พอลงคลิปไปกัน มีกระแสตอบกลับดราม่าดูเดือด เอา เว้าให้จ้าแจ้งอีกเทื่อหนึ่งเนาะคือลงไปอธิบายให้ฟัง บ่ได้ขอเงิน บ่ได้ขอเนาะให้เข้าใจนำกันให้จ้าแจ้ง พอกันใหม่คลิปหน้าปะลุงเอ้ย ไปน้องจันสบายดีปะลุง
สบายดีป่าลุง
แม่เรื่องจริงบ่
แม่น
แม่จะกินยาขนมดีบ่
กินอีหลี
รอดหรือยังตอนนี้
ยัง
รอดแล้ว <laughs> บ่ได้ตาย
เออ
แม่เจ้าจะขึ้นมาอยู่บ่
ยัง
บอกเพิ่นว่าให้ขึ้นมาเนาะจังได้ให้ขึ้นมาจะโอนเงินลงไปให้ เพิ่นก็ว่าพังเบิ่งออกจากโรงพยาบาลซะก่อนก็ยังเป็นคือเก่าก็ยังผัวยังขายังตีคือเก่าจังสิมา คันผัวเปลี่ยนแปลงแล้วเพิ่นสิอยู่หาเงินซะก่อนเพิ่นว่า ก็พังไปปะลุงเอ้ย ถ้าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งอีกก็แสดงว่ายังดราม่าอยู่เฮาก็สิบ่ได้ถ่ายหยุดถ่ายปะลุงเอ้ยถ้าเรื่องได้ดราม่าเฮาก็สิปิดออก คือกับเรื่องแม่ย่า เรื่องแม่ย่าก็ตอบอีกเทื่อนึงยังติดคุกอยู่ฝั่งไทยแต่บ่ได้อัปเดตให้ฟังเพราะว่าอัปเดตลงไปแล้วมีดราม่า ก็เลยหยุดถ่ายเรื่องแม่ย่าถ่ายแต่เรื่องกินเรื่องอยู่ชีวิตประจำวันของเฮาเนาะ
เรื่องกินเรื่องอยู่ก็พอได้เงินมีได้เงิน FC
แม่น ไปแหละบ๊ายบายได้กินอยู่คุมื้อนี่ก็ บ่อะไรไปเลยพี่น้องเอ้ย